Second floor ก็กิน Sushiro เสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปหาตบท้ายด้วยขนมหวานแล้วก็อะไรรีโมท เออ ลองอาหารร้านนี้จริงๆมันไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบมา อ๋อเฮ้ยมันขั้นต่ำมันร้อยห้าสิบเยนอีกร้อยห้าสิบเยนก็ไม่กี่บาทเองนะ ใช่ไหมชั้นสอง ปิดเที่ยงคืนด้วย นั่งกินยาวๆไปเลย ซูชิโร่ เอาคูปองมาไหม ติดมาแล้วเสร็จเลย ไปชั้นสอง ชั้นหนึ่งเป็นร้านยา กินอีกแล้ว อ่า two person
いらっしゃいませ。
กับ อ่า table ไหม
อืม
แต่เดี๋ยว
いちばんのプリンターの案内札をお取り物に 印字。
So can กำลังตะลึง อยู่ที่เมืองไทยไม่กินนะครับ Sushiro ไปกินที่ Okinawa <laughs> ก็เหมือนกันแหละเนาะ อ่ะ
มีเครื่อง
เราได้โต๊ะที่สามสิบสี่
อืม
เลือกภาษากัน มาแล้วเมนูเรา ลอง unlimited นะ หกชิ้นร้อยเจ็ดสิบเยนเหรอ อ๋อไม่ใช่ อุ้ย ชูชูโทโร่พรีเมียม สองสามเป็นหก หกสิบบาท หนึ่งคำได้สองชิ้น ลองกินที่มันเป็น limited ก่อน แซลมอนซาซิมิ โอ้อันนี้สามคำ ทูน่า corn crab สลัด ปู อุ้ยอะไรเนี่ย abalone เอานะ แต่ก็คือ fried chicken ไม่เอาไก่ หมด เอา yellowtail ไหม หนึ่งสองชิ้น มีไหมอ่ะ อยากกิน ไม่มี ไม่มีละ แล้วเราสั่งสี่จานแล้ว อ๋อ มันกำหนดไว้ว่าไม่เกินสำหรับสองคนไม่เกินสี่ โอเค สั่งไปแล้ว ของที่มีเหรอ ก็เหมือนกันนะ ก็เป็นซอส แต่เราไม่รู้ว่าซอส มันรสชาติเดียวกันหรือเปล่า อันนี้ sweet soy sauce อันนี้ soy sauce ธรรมดา นี้จะเป็นเอ่อน้ำตาลน้อย less salt soy sauce เอ้ยไม่ใช่น้ำ เค็มน้อย อันอันเนี้ยจะรสเค็ม อันนี้หวาน อันนี้ธรรมดา ก็จะมีไอ้นี่ มีชาเขียวเหมือนกันโอ้แต่ชาเขียวที่นี่ให้มาแบบจุกๆนะให้แบบตักไม่ใช่แบบเขย่าเขย่า อืม โอ้อันนี้น่ากิน อันนี้โอโทโร่ป่ะ อันนี้อาบโลน อันนี้ก็อาบโลน เอ๊ะ กินเลยก่อนนะ กินอะไรที่มันมาก่อนนี้ดิ แค่อยากลอง บรรยากาศในร้าน เพราะจริงๆเมื่อกี้กิน ของดีมาแล้ว เนื้อหมูอากู อุตส่าห์คิดว่าได้ร้านที่ถูกที่สุดแต่พอเดินไม่สุดทาง <laughs> มีราคาถูกกว่าที่ร้านที่กินอีก อืม นุ่มดีนะ อันนี้นุ่มกว่าที่เมืองไทยด้วย คือละลายเลยอ่ะ จริงละลายเลย ดี ชูโทโร่ เฮ้ยอันนั้นอะไรอ่ะ นัชโชนัชโช เป็นการกิน <laughs> เป็นการกินอาหารมื้อน่าจะ ที่นั่งโต๊ะกินน่าจะ ราคาน้อยที่สุดหรือเปล่าใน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 ทริปนี้ หนึ่งพันสี่
เท่าไหร่นะ
หนึ่งพันสี่คูณจุดสองสองสองเจ็ด หนึ่งสี่ สองศูนย์คูณจุดสองสองเจ็ด สามร้อยยี่สิบสามบาท คนละร้อยห้าสิบ คนละร้อยห้าสิบห้าบาท อิ่มไหมก็อิ่มนะ คือถ้าเกิดใครแบบเดินเดินเดินอยู่แล้วแบบนึกอยากจะกินอะไรแบบพอให้มันไม่ ไม่ต้องกินเยอะอะไรเงี้ย เว้นแต่ว่าอยากกินขนมข้างทางระหว่างเดิน ก็เพราะว่าถ้าเกิดเป็นร้านข้างนอกทั่วไปอ่ะเมนูจานมันก็ เท่าไหร่แล้วเกือบพันแล้ว อย่างสเต็ก สเต็กร้านที่เดินผ่านๆอ่ะ มันแค่ ร้อยกรัมหรือสองร้อยกรัมอ่ะก็ปาเข้าไปสองสามพันแล้ว แต่นั้นมันก็มีของเครื่องเคียงแหละแต่อันนี้มันก็ไม่ได้มีอะไร มากมาย กินดีกว่าอันสุดท้าย ก่อนที่จะไปกินอันอื่นต่อ อันนี้มันคือมันปูกับ กับเนื้อปูกินครับ ได้เวลา Hey Customer who want to request you should check เนาะ มันนอกมันนอก เสร็จ เอาเป็นที่ระลึกก่อน ดีเนาะไม่ต้องเจอใครเลย เจอแค่พนักงานพาไปโต๊ะ ตอนออกก็คือแบบ ใส่ไว้ใจว่ามันจะต้องจ่าย ไป บ๊ายบาย ห้องน้ำไหม ไปเลย
動画彼女募集中テーマ。